ทุกคนที่เข้ามาฟัง ตอนนี้ผมขอถามคุณหน่อย คุณกำลังเครียดอยู่หรือเปล่า คุณกำลังเหนื่อยอยู่ใช่ไหม มันมีปัญหามากมาย รายล้อมอยู่เต็มไปหมด ดังนั้นตอนนี้ผมอยากจะขออะไรคุณหน่อย ผมอยากให้คุณ ลืมมันไป อย่างน้อยๆ ผมก็ขอแค่ช่วงเวลาไม่กี่นาทีนี้ ผมอยากให้คุณหลับตาลง หายใจเข้า หายใจออก ณ ตอนนี้ คุณได้เป็นอิสระแล้วนะ คุณไม่เป็นหนี้อีกแล้ว คุณได้หายเป็นปกติแล้ว คุณไม่มีโรคภัยอีกแล้ว คุณได้ถูกปลดล็อกจากพันธนาการที่ตรึงคุณอยู่ พวกมันได้หลุดออกหมดแล้ว ช่วงชีวิตของมนุษย์เรานั้น มักมีปัญหามาโดยตลอด และเราไม่อาจห้ามมันได้ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ ปล่อยมัน คุณแค่ไม่ต้องโฟกัสมัน คุณต้องทำในสิ่งที่คุณต้องทำ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณไม่อาจแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต แต่คุณจงอยู่กับมัน สิ่งที่เรียกว่าปัญหา มันเข้ามา แล้วก็ออกไป มันเป็นแบบนี้อยู่ตลอด แล้วทำไมคนที่เขาสำเร็จเขาถึงไม่พบมันล่ะ ทำไมเขาถึงไม่เจอปัญหาบ้างล่ะ เปล่าเลย พวกเขาเจอ แต่นั่นก็เป็นเพราะพวกเขา ไม่ใส่ใจมันเลยต่างหาก เพราะพวกเขารู้ว่า ปัญหามันไม่ได้สำคัญอะไร คุณรู้ไหม สิ่งที่ทำให้ปัญหานั้นมันใหญ่ นั่นก็คือ ความคิดของคุณ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ผมอยากให้คุณลืมมันไป จงโฟกัสงานที่คุณต้องทำ และทานอาหารให้มีความสุข เดี๋ยวปัญหา มันก็จากเราไป ขอให้ทุกคนที่เข้ามาฟังใช้ชีวิตแบบมีความสุขนะครับ รักตัวเองให้มากๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมผ่อนคลายหัวใจของคุณด้วยนะครับผม Relax in Heart สวัสดีครับ